ผม ไม่ได้จะ บอกว่า คนไม่ทำประกันเป็นเรื่องร้ายแรง ผมไม่ได้เชียร์นะครับ แต่ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้าใครอยากทำธุรกิจหลักการแบบ basically นะครับ high risk high return เราลงเงินเยอะเวลาเราทำธุรกิจโอกาส success อยู่ที่ว่าเรากล้าเสี่ยงแค่ไหนใช่ไหมแต่ทีเนี้ย มันก็คงจะดีกว่าใช่ไหมครับ ถ้าเรากล้าเสี่ยงโดยที่อ่ะเรายังคง ลดความเสี่ยงได้นิดนึง แต่เรายังคง high return ได้นะครับ ลดความเสี่ยงลงนิดนึง high return ได้ gap ตรงเนี้ย gap ตรงเนี้ย gap การลดความเสี่ยงเนี่ย มันลดได้ด้วยง่ายสุด ประกัน มันก็ basically ใช่ป่ะกลับมาสู่ความเป็นจริงว่า high risk high return ทำธุรกิจบอกว่าพี่ผมอยากทำธุรกิจอยากรวยมาก แต่ผมไม่กล้าเสี่ยงอะไรเลย มันก็โอกาส success น้อยถูกไหมอาจจะมี success นะ แต่ก็โอกาสน้อยใช่ไหมครับ ก็ถ้า high risk ก็ลดความเสี่ยงด้วยการซื้อประกันหน่อยก็คงดี นะผมก็แชร์ไว้เท่านี้สำหรับหลาย ๆ คนที่ดูไลฟ์แล้วอยากจะเป็นผู้ประกอบการนะครับ ก็ลองไปพิจารณาเอาเองขอบคุณครับ